สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์อ่านระหว่างบรรทัดนะครับซึ่งเขียนโดยคุณสันติสุข มะโรงศรีแล้วก็ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับวันนี้ตรงกับฉบับวันจันทร์ที่ 19 เดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช 2566 นะครับ หัวข้อที่ให้ไว้เนี่ยคือจุดดับ พลาดเก้าอี้นายก จุดตายคดีหุ้นสื่อ หมายความว่ายังไง สันติสุขเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกล เป็นผู้ที่ จะต้องได้รับการเสนอชื่อขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีในบัญชีของพรรคก้าวไกล แต่คำถามคือว่านายพิธาเนี่ยจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ คำถามคือว่าและนายพิธาจะรอดพ้นจากข้อครหาคดีถือครองหุ้นสื่อ ITV หรือไม่ นี่เป็นคำถามนะครับ จริงๆแล้ว มันคนละเรื่องกันนะครับไม่ใช่เรื่องเดียวกัน ไม่ได้แปลว่าเพราะโดนคดีหุ้นสื่อแล้วตำแหน่ง นายกรัฐมนตรี จะไม่ได้เป็นของนายพิธาไม่ใช่ แล้วก็ไม่ได้เป็นเพราะว่าการจะเป็นนายกรัฐมนตรีนายพิธาเลยโดนคดีหุ้นสื่อไม่ใช่ครับ อย่าลืมนะครับว่าปมถือครองหุ้นสื่อของนายพิธาเนี่ยมันถูกร้องมาตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งแล้วนะครับ ตั้งแต่ยังไม่มีใครคิดว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยจะได้จำนวนสสเข้ามาเป็นอันดับที่1ได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลและนายพิธาจะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีไม่มีใครคิดหรอกครับ ประการแรกครับ เรื่องที่ว่าใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่เนี่ยมันเป็นไปตามกระบวนการเลือกนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญอยู่แล้วนะครับ นายพิธาจะได้รับเสียงสนับสนุนเกินครึ่งของสภาหรือไม่หมายถึงรัฐสภานะครับ คือทั้งสองสภานั่นแหละครับเอาง่ายๆอันนี้เป็นกติกาที่ทราบและก็ต้องยอมรับตั้งแต่ก่อนจะลงแข่งขันแล้วนะครับจะรอดหรือไม่รอด ส่วนจะรอดคดีหุ้นสื่อหรือไม่เนี่ยอันนี้ต้องว่ากันไปตามกฎหมายครับ ข้อเท็จจริงตามแนวทางที่ศาลรัฐธรรมนูญเคยวินิจฉัยเป็นบรรทัดฐานเอาไว้ก่อนหน้านี้นี่เป็นประการแรก ประการที่2ครับ ช่วงเวลาของการพิจารณาคดีหุ้นสื่อกับการเลือกนายกรัฐมนตรีในรัฐสภาเนี่ย มันอาจจะทับซ้อน แล้วก็อาจจะคาบเกี่ยวกันก็ได้นะครับสมมุติอย่างนี้ สมมุติว่าวันที่ 21 มิถุนายน กกต.รับรองผลการเลือกตั้งครบ 95% ซึ่งก็รวมถึงสสบัญชีรายชื่อและนายพิธาก็ได้รับการรับรองให้เป็นสสด้วยเช่นกันเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ย ข้อ 1 หลังจากนั้นกกต.ก็อาจจะพิจารณาเราเห็นว่าบริษัท ITV เนี่ยเป็นกิจการสื่อและนายพิธาถือครองหุ้น ITV ในวันสมัครรับเลือกตั้งสส เป็นเหตุทำให้สมาชิกภาพการเป็นสสของนายพิธาสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญ ปรากฏจากการที่กกต.เนี่ยได้ตั้งคณะกรรมการไต่สวนตามมาตรา 151 ขึ้นมา กรณีนี้นายพิธาจะรู้หรือว่าควรจะรู้ว่าตนเองมีลักษณะต้องห้ามแล้วยังลงสมัครรับเลือกตั้งสส ก่อนหน้านี้เพียงแค่ตอนนั้นเนี่ยนายพิธายังไม่ได้รับการรับรองเป็นสสจึงยังไม่มีเหตุให้ดำเนินการตามช่องทางตามมาตรา 82 ของรัฐธรรมนูญ ถ้าหากว่าเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับ กกต.ก็อาจจะยื่นศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยกรณีนายพิธาถือครองหุ้นสื่อ ITV หลังจากรับรองผลการเลือกตั้งเหมือนกับที่เคยยื่นกรณีนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจถือครองหุ้นสื่อวีลักมีเดียนั่นเอง ถ้าเกิดกกต.ไม่ยื่นเนี่ยอาจจะเข้าข่าย 157 คือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะครับเนื่องจากว่ากกต.ย่อมรู้หรือว่าควรจะรู้อยู่แล้วว่านายพิธามีเหตุทำให้ขาดสมาชิกภาพการเป็นสส การถือครองหุ้นสื่อในวันสมัครรับเลือกตั้งเพราะกกต.เองเห็นว่านายพิธารู้หรือควรจะรู้ว่าตนเองขาดคุณสมบัติแล้วก็ยังลงสมัครสสเข้าข่ายดำเนินคดีมาตรา 151 นั่นเอง นี่คือข้อที่1นะครับ ข้อที่2ครับ ถ้าหากว่าจำกันได้เนี่ย คดีหุ้นสื่อวีลักมีเดียกกต.รับรองผลการเลือกตั้งเมื่อวันที่8พฤษภาคม 2562 จากนั้น 6 วันหลังจากที่รับรองผลการเลือกตั้งไปแล้วกกต.ก็มีมติเมื่อวันที่14พฤษภาคม 2562 ในคราวการประชุม 63/2562 มีมติวินิจฉัยว่านายธนาธรเนี่ย มีลักษณะต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิ์สมัครรับเลือกตั้ง เป็นเหตุให้สมาชิกภาพการเป็นสสเนี่ยสิ้นสุดลงจึงให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญชี้ขาด กกต.ได้แจ้งข่าวต่อสื่อมวลชนเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2562 นะครับว่าส่งคำร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยไปแล้ว ปรากฏว่าศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องและสั่งให้นายธนาธรหยุดปฏิบัติหน้าที่สสตั้งแต่วันที่ 23 พฤษภาคม 2562 ถ้าหากว่านับจากวันที่กกต.รับรองผลการเลือกตั้งเนี่ยก็จะตกประมาณ 15 วันนะครับหรือถ้าเกิดนับจากวันที่กกต.แจ้งข่าวว่ายื่นศาลรัฐธรรมนูญก็จะตกราวๆสัก 6 วัน หลังจากนั้นครับวันที่ 25 พฤษภาคม 2562 ประชุมรัฐสภาครั้งแรก ชัยชิดชอบทำหน้าที่เป็นประธานให้เลขาธิการสภาอ่านคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญให้นายธนาธรหยุดปฏิบัติหน้าที่ ทำให้นายธนาธรเนี่ยต้องเดินออกจากที่ประชุมไปในวันนั้นแหละครับ จากนั้นวันที่ 5 มิถุนายน 2562 มีการประชุมรัฐสภาเลือกนายกรัฐมนตรีเสนอชื่อนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แต่แพ้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสมาชิกรัฐสภาลงคะแนนให้พลเอกประยุทธ์500 คนเลือกนายธนาธร244 คน ข้อ 3 ครับ ถามว่าช่วงเวลาคดีหุ้นสื่อ ITV จะไปทับซ้อนกับการเลือกนายกรัฐมนตรีในรัฐสภาหรือไม่ เอาอย่างนี้นะครับลองคิดเล่นๆดูแล้วกัน ถ้าเกิดพิจารณาจากระยะเวลา คดีของนายธนาธรเมื่อปี 2562 เนี่ยเอามาเทียบเคียงกับคดีของนายพิธาโดยสมมติฐานว่า กกต.จะรับรองผลการเลือกตั้งครั้งนี้วันที่ 21 มิถุนายน 2566 สมมตินะครับสมมติ ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยกกต.ยื่นกรณีนายพิธาให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยศาลจะต้องสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่เมื่อไหร่ หากนับจากวันที่กกต.รับรองผลการเลือกตั้ง จนถึงวันที่ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้ผู้ถูกร้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ ก็ประมาณ15วัน อาจจะอยู่ราวๆสักวันที่6กรกฎาคมนะครับในขณะที่การประชุมรัฐสภาเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยคาดว่าจะมีประมาณวันที่10กรกฎาคม แสดงว่ามีโอกาสที่ศาลรัฐธรรมนูญจะสั่งผู้ถูกร้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ก่อนวันเลือกนายกรัฐมนตรีย้ำว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นเพียงการคาดการณ์คร่าวๆนะครับ เว้นแต่ว่ากกต.จะไม่ยื่นศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็จะเอาตัวเองเนี่ยไปเสี่ยงตายกับมาตรา157แทนอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง ข้อ 4 ถ้ากกต.ไม่ยื่น ยังมีอีกช่องทางหนึ่งคือสสจำนวน1ใน10อาจจะเข้าชื่อกันยื่นต่อประธานสภาเพื่อส่งคำร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยชี้ขาด ซึ่งก็เป็นไปตามช่องทางมาตรา 82 นั่นแหละครับคือสสฝ่ายค้านใช้ประจำในการตรวจสอบสสและรัฐมนตรีสมัยที่แล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นไปตามช่องทางนี้เนี่ยเร็วสุดก็ต้องรอให้สสเริ่มปฏิบัติหน้าที่ได้ก่อนและให้ประธานสภาเริ่มปฏิบัติหน้าที่ได้ซะก่อนด้วย ตามตารางก็คาดว่าน่าจะประมาณวันที่ 4 เดือนกรกฎาคมประธานสภาจึงจะเริ่มปฏิบัติหน้าที่ได้ ทีนี้เมื่อดูตามห้วงเวลาแล้วเนี่ยนะครับศาลรัฐธรรมนูญอาจจะมีคำสั่งให้ผู้ถูกร้องหยุดปฏิบัติหน้าที่คาบเกี่ยวกัน กับวันที่รัฐสภาประชุมเลือกนายกรัฐมนตรีก็มีทางเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ นี่คือข้อ 4 ข้อ 5 ครับประการสำคัญ ไม่ว่าจะมีคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญให้นายพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ก็ตามนะครับแต่คาดว่าจะยังคงมีการเสนอชื่อนายพิธาให้ที่ประชุมรัฐสภาพิจารณาเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปตามเดิม นายพิธาจะได้รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีถ้าเป็นกรณีนี้นะครับก็ต่อเมื่อได้รับคะแนนเสียงเกินกึ่งหนึ่งคือ376เสียงขึ้นไปเท่านั้นครับ นี่คือข้อ 5 ข้อ 6 ครับ นายพิธากับพรรคก้าวไกล จะได้รับเสียงสนับสนุนจากสสพรรคการเมืองอื่นๆแล้วก็ได้เสียงจากสวเพิ่มมากขึ้นกว่าที่มีอยู่312เสียงสส จากพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลขณะนี้หรือไม่นี่เป็นคำถามนะครับ นั่นเป็นหน้าที่แล้วก็เป็นความรับผิดชอบของนายพิธากับพรรคก้าวไกลเองที่จะต้องไปหาคะแนนเสียงสนับสนุนมาให้ได้ จะมัวไปอ้างว่าพลเอกประยุทธ์ไม่โทรมาแสดงความยินดีหรือว่าไปไล่ให้พลเอกประยุทธ์ขนของออกจากทำเนียบรัฐบาล หรือว่าให้รีบส่งมอบงานซะเร็วๆเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นการพูดจาหาแพะรับบาปพูดส่งเดช ขี้ราดพาดร่องลำไม่ดีโทษปี่โทษกลองทั้งนั้นเลย ข้อ 7 ครับ จุดดับพิธาจะพลาดเก้าอี้นายกรัฐมนตรีคือสวจะโหวตให้กับนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ จากการตรวจสอบจากการเช็คเสียงล่าสุดเนี่ยนะครับมีรายงานว่าสวที่จะยกมือสนับสนุนนายพิธาเนี่ยจะมีประมาณ20กว่าคนเท่านั้น แต่ ต้องการสวอย่างน้อย64คนนะครับ เหตุที่สวส่วนใหญ่ไม่โหวตสนับสนุนนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย เพราะก็เห็นว่าแนวคิดแนวทางแนวนโยบายการทำงานของนายพิธาถ้าหากว่าได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วจะไปสร้างผลกระทบสร้างความเสียหายสร้างความวุ่นวายให้กับบ้านเมือง เช่นจะไปปักหมุดยกเลิกมาตรา112โดยจะเสนอแก้กฎหมายก่อน ซึ่งเป็นแนวทางลดทอนการคุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ ถ้าแก้ไม่สำเร็จหรือว่ามีการเสนอยกเลิกมาตรา112เข้าสู่สภาเนี่ยนายพิธาประกาศจะสนับสนุนการยกเลิกมาตรา112ลองคิดดูนะครับ ถ้าเกิดคนเป็นผู้นำรัฐบาลจะเป็นฝ่ายนำพายกเลิกมาตรา112ซึ่งมีไว้คุ้มครององค์พระประมุขโดยที่ประชาชนส่วนใหญ่เขาไม่เห็นด้วย และพรรคร่วมรัฐบาลส่วนใหญ่เขาก็ไม่เอาด้วยเหมือนกัน จึงไม่ถูกใส่เอาไว้ใน MOU แล้วคิดดูสิครับว่าบ้านเมืองเนี่ยมันจะวุ่นวายขนาดไหน การจะผลักดันกฎหมายนิรโทษกรรมคดีมาตรา112กับมาตรา116นี่ก็อีกอย่างหนึ่งอุกอาจไม่แพ้สมัยนิรโทษกรรมสุดซอยประชาชนวิญญูชนจะยอมรับได้หรือเปล่าครับ ปัญหาการปลุกระดมแยกดินแดนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้บ่มเพาะจากการเดินสายปราศัยยุยงส่งเสริมจากนักการเมืองจากนักวิชาการในเครือข่ายที่สนับสนุนพรรคก้าวไกล นี่ยังไม่ได้เป็นรัฐบาลนะครับยังเหิมเกริมขนาดนี้ ถ้าเกิดพิธาได้เป็นนายกรัฐมนตรีก้าวไกลได้เป็นรัฐบาลมันจะขนาดไหนครับ ปัญหาสังคมตอนนี้กลุ่มแนวร่วมม็อบ3นิ้วยังเคลื่อนไหวขนาดนี้เอาเด็กเป็นเครื่องมือในการสร้างความปั่นป่วนแล้วก็อ้างนโยบายก้าวไกลให้เสรีภาพการแต่งกายในสถานศึกษา ถ้าเกิดหัวหน้าพรรคก้าวไกลซึ่งเคยโหนเอาคะแนนจากเด็กยกบนเวทีปราศัยของพรรคก้าวไกลด้วยเนี่ยนะครับถ้าเกิดพิธาได้เป็นนายกรัฐมนตรีได้เป็นรัฐบาลแล้วจะขนาดไหนครับ ถ้าศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้นายพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่เหมือนกับที่เคยสั่งพลเอกประยุทธ์ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าจะมีคำวินิจฉัยมาแล้วเนี่ยนะครับสวเขาก็อาจจะมีข้อกังวลหนักใจมากขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าเป็นบุคคลต้องคำสั่งศาลถ้าเกิดเลือกไปตอนนี้ ก็ปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้อยู่ดีเป็นการแช่แข็งบ้านเมืองตามไปด้วยหรือว่าจะนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมก็อาจจะเกิดปัญหาตามมาก็ได้ ข้อ8ครับจุดตายคดีหุ้นสื่อ คดีหุ้นสื่อเนี่ยนะครับ ต้องว่าไปตามหลักฐานนะครับหลักฐานและข้อเท็จจริงข้อกฎหมายและแนวทางการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ นายพิธาต่อสู้อยู่2ทางด้วยกัน ทางที่1คือสู้ว่าบริษัท ITV ไม่ใช่กิจการสื่อกับทางที่2คือสู้ว่าตนไม่ได้เป็นเจ้าของหุ้น ITV แต่เป็นเพียงผู้จัดการกองมรดกเท่านั้น แนวทางการพิจารณาชี้ขาดคดีหุ้นสื่อของศาลรัฐธรรมนูญที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าบริษัทใดจดแจ้งวัตถุประสงค์ทำสื่อ หรือเคยทำสื่อจริงหรืออาจจะมีรายได้จากการทำสื่อจริงแม้ปัจจุบันไม่ได้ทำแล้ว ไม่มีรายได้จากการทำสื่อแล้วแต่ไม่ได้ไปจดแจ้งเลิกทำสื่อ คือยังไม่เลิกกิจการศาลรัฐธรรมนูญชี้ขาดว่าบริษัทนั้นคือกิจการสื่อทุกรายนะครับ ส่วนบุคคลที่มีชื่อเป็นผู้ถือหุ้นที่ผ่านมาเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่เคยชี้เป็นอื่นสักรายเดียว แม้ว่านายพิธาจะอ้างว่ามีคำสั่งศาลแพ่งแต่งตั้งเป็นผู้จัดการมรดกตั้งแต่ปี 2550 แต่ก็ต้องไปชี้แจงกับศาลอีกมากมายหลายปมด้วยกันอาทิเช่นอ้างเป็นผู้จัดการมรดกมา 16 ปีทำไมถึงยังไม่มีการจัดการเฉพาะหุ้น ITV 42,000 หุ้นนี้เท่านั้นหรือเปล่า หุ้นที่อยู่ในชื่อนายพิธาในบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นมาตลอด 16 ปีโดยไม่ระบุว่าเป็นผู้จัดการกองมรดกเลยเป็นไปได้หรือครับ หุ้นนี้ไปปรากฏอยู่ในบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์ส่วนตัวของนายพิธาใช่หรือไม่เพราะอะไรการโอนหุ้นไปให้กับน้องชายหลังการเลือกตั้งจะอ้างว่าเป็นการสละมรดกได้หรือไม่หรือว่าจะนับว่าเป็นการโอนในฐานะผู้โอนเจ้าของหุ้นหรือยังไง แนวทางเกี่ยวกับเรื่องการจัดการมรดกทั่วไปเนี่ยกฎหมายกำหนดเอาไว้ว่ายังไงกรณีนี้พิสดารจากปกติหรือไม่อย่างไรทั้งหมดเนี่ยนะครับ ผู้ที่มีอำนาจวินิจฉัยชี้ขาดคือศาลรัฐธรรมนูญเท่านั้นนะครับ